หนาวไม่หนาวให้ดูเอาเองค่ะ วันนี้คุณสาก็ไม่อยู่บ้าน พี่นุชเลยต้องเปิดเตาผิงเอง หนาวมาก เป็นน้ำแข็ง ดูสิ คุณสามีก็ไปแบกฟืนมาให้พี่นุช ย้านพี่นุชหนาว เว้าจั่งบุญเด้อ เป็นจั่งบุญเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ดีเด้ มีมุมผิงไฟของพี่นุช นั่นก็ขยะ ขยะเพิ่นบ่ถิ่มเลยค่ะ เขาสิเอามาเผานี่ บางทีอาจจะเป็นเอกสารสำคัญ กล่อง พวกกล่องกระดงกระดาษเนาะ ที่จริงมันรีไซเคิลได้แหละค่ะ แต่ว่าบางครั้งมันก็สามารถที่เอาเป็นเชื้อไฟได้เนาะ นี่ก็ฟืนค่ะ ฟืน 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 เพิ่นแบกมาให้ แล้วก็มีหน้าระเบียงอีกเด้ หน้าระเบียง แล้วก็อยู่ในห้องเก็บของอีกค่ะ ย้านพี่นุชหนาว โอ้ย พี่น้อง เวลาหน้าหนาวมามันก็ลำบากเสียเนาะ เดี๋ยว พี่นุชเอาฟืนใส่อีกก่อนเด้อ ก่อนมันสิ ก็มันดับแล้วมันสิดังยาก เมื่อกี้ก็หน้าดำแล้วเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเอาใส่อีกท่อนหนึ่ง เมื่อกี้อัน ส่วนสิดังไฟได้ โอ้ โทษเด้อค่ะเด้อ โอ้ย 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 ฮ้อน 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 โอ้ย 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 โทษเด้อ โทษเด้อ กล้อง โทษเด้อ โทษหลายๆ เด้อพี่น้อง โทษเด้อค่ะเด้อ โอ้ย รักตัวกลัวตาย อยู่ใครอยู่มัน บ้านใครบ้านมันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิเอาข้าวจี่มาทา เอาข้าวจี่มาจี่ มาย่าง แล้วก็ใส่ไข่ดีบ่เนาะ เข้าท่าอยู่เด้อนี่ มาหอมสิก่อนเนาะ โอ้ย มีแฮง มีแฮงคักพี่น้อง คันมันติดแล้วมันก็สิไปเร็วเด้อ แต่ว่าอันครั้งแรกอันใช้เวลา ครั้งแรกบ่ติดแม่ดำคือลือ ครั้งที่สองก็ เออ ค่อยยังชั่ว บ่มีหยังสิเว้าหลายนะพี่น้องเนาะ ข้างนอกก็หิมะหลายหลาย มื้อนี้หนาวคักหนาวแน่พี่น้อง ติดลบ ติดลบ -0 ลบบ่ลบ อันพี่นุชพยายามสิเฮ็ดคลิปเนาะ มื้อเช้าไปโรงเรียนเนาะ อันยื่นมือมาถือกล้อง มือนี่แบบเป็นน้ำแข็งอะ ถือได้แค่ 2 นาทีพี่น้อง ป๊าด แล้วก็ไอ้แมสที่ใส่หน้านะคะ ถ้าพี่นุชไม่ใส่ตรงไอ้แมสนะ จมูกพี่นุชน่ะ เป็นน้ำแข็งแน่นอน แต่มีความรู้สึกความเย็นมันเข้าไปหน้านะ แบบจั่งใดดีอะ มันแข็งอะ แล้วหูนี่ หูพี่นุชก็เย็นเยียบเลยนะ ตาย อุ้ย ไฟกำลังสวยเลยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่มื้อนี้ดอก พี่นุชกินมันไปสองหัวแล้วเนาะ อัน คือสิบ่ปิ้งข้าวเหนียว คือสิบ่อันจี่ข้าวมื้อนี้ดอกเนาะ เอาไว้มื้อหน้าเด้อ พี่นุชสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ อยู่บ้านผู้เดียวก็นั่งเฝ้ากองไฟแหละพี่น้อง บ่มีหยังสิเฮ็ด ออกข้างนอกก็หนาว หนาว หนาวหลายก็บ่อยากกินเด้อข้าว เพราะมันหนาวแหม บ่อยากเฮ็ดอีหยังเลย นั่งเฝ้ากองไฟอะเนาะ โอ้ย ข้างนอกก็หิมะหลายๆ พี่น้อง <coughs> โอ้ย พาหิมะหน้าบ้านเนาะ บ้านก็รกเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย บ้านก็รก ข้างนอกหิมะเต็มพี่น้อง หิมะเต็มเลยค่ะ นั่งอยู่บ้านเฝ้าหมูเนาะ แต่ว่าช่วงนี้หนูก็สิเฝ้าหมูหน่อยนิดนึงนะคะเด้อ เพราะว่าหลังบ้านขยะหลายๆ พี่น้อง หนูต้องพยายามไปเคลียร์ขยะหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดพี่นุชสิตามไปแน่นอนค่ะเนาะ พี่นุชก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเด้อค่ะเนาะ ค่อยๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ นุชไปทันพี่นุชก็เฝ้าเนาะ ไปบ่ทันก็ไปเบิ่งกันหลังบ้านก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ถึงแม้พัน 1,000 4,000 ก็ต้องไปสู้ข้างหน้าต่อไปเนาะ ยังมีด่านข้างหน้าอีกเนาะ บ่มีทางสิ้นสุดก็ยังว่า การเป็นยูทูบเบอร์นะคะเนาะ โอเคค่ะเนาะ เว้าหลายมันสิยาว หนูก็ขอจบคลิปไปแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้พี่นุชเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นุชได้มีแรงทำคลิป หาคลิปดีๆ มาให้พี่ให้น้องได้แลกเปลี่ยนกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งคลิปกันเนาะค่ะเนาะ ตอนพี่นุชไปก่อนเด้อ ข่อยเบิ่งเจ้า เจ้าเบิ่งข่อยอยู่นี่ละเนาะ ในฐานะที่พวกเฮาบ่ทันได้ดัง บ่ทันได้ปังเนาะค่ะเนาะ จักมื้อหนึ่งละ พวกเฮาต้องคือสิหาคลิปที่มันคลิปปังนั่นนะจ๊ะเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดี ปังๆ เฮงๆ รวยๆ ทุกคนนะจ๊ะเด้อ ไปละ หนาวๆ